เปลี่ยน Feeback เป็น Feedforward ค่ะ Feedback ก็คือ back back ก็คือกลับ กลับไปไหน กลับไปในอดีตนะคะ เวลาที่เราพูดคำว่า feedback เนี่ย มันก็หมายถึงการพูดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ถึงการกระทำของเขา ผลลัพธ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และหลายครั้งที่เวลาเราพูดคำว่า feedback มันคือการบี้ขยี้ปัญหา หรือสิ่งที่เขาทำผิดถูกไหม แล้วก็เอามาคุยกัน เธอทำไม่ดีตรงนั้น เธอทำไม่ดีตรงนี้เนี่ย ผลลัพธ์มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า feedback มันเลยฟังดูเหมือนกับว่าเราไปใช้เวลาเยอะมากเลยในพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วในอดีต เราก็เลยอยากจะปรับแทนที่จะเป็น feedback เอามาเน้น feed forward ดีกว่า บอกเขาดีกว่าว่าเราอยากได้อะไร เราอยากให้เขาทำอะไร เราอยากเห็นเขาเป็นแบบไหน forward มันจะเป็นยังไง เราเน้นสิ่งที่เราทำได้หลังจากนี้ในอนาคตไม่ใช่สิ่งที่เขาทำผิดพลาด หรือว่าเราไม่ชอบในอดีต เปลี่ยน feedback มาเป็น feed forward กันค่ะ